DHA ในท้องตลาดมีเยอะแยะมากมายนะคะ ในปัจจุบันนี้หลาย ๆ คนถามว่าทำไมหนิงถึงมั่นใจของ Auswelllife Alga Oil DHA บอกเลยค่ะว่าตัวนี้ผลิตที่ออสเตรเลียนะคะ โรงงานการผลิตของเขาเนี่ยเทียบเท่ามาตรฐานการผลิตยาและที่สำคัญที่สุดนะคะ เป็นขั้นตอนการสกัดที่บริสุทธิ์นะคะ Exempt Free จะไม่มีสารปนเปื้อนใด ๆ ทั้งสิ้น และใช้ Nano Purify นะคะ เป็นนวัตกรรมที่บอกเลยว่าเราจะได้ DHA ที่มีความบริสุทธิ์มากที่สุด ถ้าเราเอา DHA มาเทียบเท่ากับหลาย ๆ แบรนด์จะรู้เลยว่าแบรนด์นี้มีจำนวน DHA ในโดสที่สูงที่สุด นอกจากได้รับอย.ออสเตรเลียแล้วเรายังได้รับอย.ไทย ได้รับฮาลาลมีมาตรฐานนะคะ ขององค์การอนามัยโลก WHO การันตีด้วยทานนะคะ อย่างน้อยๆ วันละ 1 เม็ดจะดีมากๆค่ะ ถ้าคนไหนที่เตรียมจะมีลูก ให้ทาน DHA ตั้งแต่เนิ่นๆเลยค่ะ 6 เดือนถึงปีหนึ่งช่วง 3 เดือนสุดท้าย คุณแม่ห้ามขาด DHA เด็ดขาด เจ้าตัว DHA ตัวนี้จะไปช่วยในการเสริมสร้างเซลล์นะคะ ในการเจริญเติบโตของเด็ก DHA ยังช่วยป้องกันการคลอดก่อนกำหนดของคนท้องได้ด้วยค่ะ ทุกวันนี้น้องนิลิน 11 ขวบ DHA ไม่เคยขาด DHA ส่วนใหญ่เนี่ยจะผลิตจากปลาทะเล คนแพ้อาหารทะเลจะไม่สามารถทานได้ แต่ DHA ของ Auswelllife Alga Oil DHA เนี่ยนะคะ ไม่มีสารไม่มีโลหะใดๆปนเปื้อนดังนั้น ทานระยะยาว ไม่มีอันตรายใดๆ คนที่ติดตามหนิงมาจะรู้เลยว่าน้องนิลินทานมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่อยู่ในท้องจนตอนนี้ 11 ขวบ ก็ยังไม่ขาด DHA เลยค่ะ
ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ตัวแทนจัด